สวัสดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ kawasaki GTO นะครับคันนี้ เอกสารครบนะครับคันนี้แจ้งจอดไว้นะครับเอกสารครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับรถก็สมบูรณ์ครับรถน่าใช้อีกหนึ่งคัน kawasaki GTO ไมล์ก็มีนะครับถังไม่รั่วไม่ซึมใช้งานได้นะครับฟังเสียงท่อนะครับเดิมๆครับผม รถทำสีมานะครับตรงเล่มเรียบร้อยทุกอย่างนะครับรถคันนี้นะฮะ โอนได้อะไรได้ทุกอย่างครับไม่มีปัญหาอะไร รถน่าใช้นะครับ สายเขียวไม่ควรพลาดไฟติดนะครับไฟ ไฟก็ติดนะครับ น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับศูนย์ แปด เก้าครับสี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ครับพงษ์ลำลูกกานะครับ นี่นะฮะโหสวยมากคันนี้สมบูรณ์นะครับ รถสวยนะครับสมบูรณ์ครับไฟหน้าไม่แตกไฟท้ายไม่แตก รถครบหมดทุกอย่างนะครับ รถคันนี้นะฮะรถอยู่ลำลูกกาคลองห้านะครับ ไม้สวยๆเลยครับไม้สวยๆรถครบมาฮะ รถครบเลย ย้ำนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ครับพงษ์ลำลูกกานะครับโทรมาได้เลยนะครับรถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับเครื่อง แห้งๆเลยครับผมไม่เยิ้มนะฮะ ซื้อสวยๆใช้ได้เลยนะครับหล่อๆเลยครับ ไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวเลยครับผม ยังมี GTO อีกหลายคันนะครับเข้ามาดูในช่องได้นะครับยังมีอีกหลายคันให้เลือกชมนะครับหลายราคานะครับ หลากหลายราคา ชอบยังไงก็โทรมาได้เลยครับพ่อค้าใจดีครับ นี่นะฮะเลขครับ เลขมาร์กไหนก็ดูเอานะครับ รถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับโทรมาเลย คุยกันได้เดี๋ยวราคาจะลงไว้ด้านล่างนะครับ รถสตาร์ทติดนะครับรถสตาร์ทติดไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สตาร์ทให้แล้วช่วงคลิป ให้ดูนะครับ ย้ำนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ครับพงษ์ลำลูกกานะครับเอกสารทุกอย่างครบนะครับรถแจ้งจอดไว้ไม่มีปัญหาครับต่อได้เลย แจ้งจอดไว้ เมื่อ ปลายปีที่แล้วเนี่ยครับ เบาะก็ไม่ขาดนะครับเบาะก็ไม่ขาด ถังสวยๆเลยครับทำสีมา ตรงเลยครับตรงทุกอย่าง รถ ชอบก็โทรมานะครับ ขอบลงใหม่นะครับสนิม ไม่มีเลยนะครับขอบใหม่ยางใหม่นะฮะ ขอบใหม่ยางใหม่ นี่ครับไม่เยิ้มเลยนะครับไม่เยิ้มสมบูรณ์ครับน่าใช้ครับคอท่อก็ไม่รั่วครับ โชคหลังก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับขอบใหม่ครับ ซื้อไปเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวเลยครับ ซื้อไปใช้อย่างเดียวเลย ไม่ต้องมานั่งปั้นนะครับปั้นให้เรียบร้อยไฟท้ายก็ไม่แตกครับ น่าใช้นะครับนี่นะฮะให้ดูรายละเอียดนะครับ อ่าน่าใช้หนึ่งคันนะครับโค้งสวยๆเลยครับไม่ผุนะฮะ ไม่ผุไม่ดามครับ ยิงอาร์มสวยๆเลยครับผมนี่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวจะลงราคาไว้ด้านล่างนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวมีครบครับผม รถน่าเป็นรถกรมการปกครอง มาร์กไหนไม่รู้นะครับ ดูเอาเองนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ